สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเนาะวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่น้อง พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางมารับชม โค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องคู่บาครับผม ครับชุดเต็มคู่บาเข้ามาแล้วสองงวดนะพี่น้องครับตั้งแต่ศูนย์หก แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับตรงๆงวดที่ผ่านมากันหนึ่งเก้าตรงๆนะครับพี่น้อง ครับบ่าวเฒ่ากับกราบขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องที่อวยพรให้เด้อครับมือขึ้นบ้านใหม่มือว่านนะพี่น้องเนาะ ครับขอบคุณคำอวยพร ครับของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะที่คอมเมนต์มาอวยพรให้บ่าวเฒ่าพี่น้องขอให้ทุกท่านนะครับเนาะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับพ่อพ่อแม่แม่ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องเด้อคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาขอบคุณทุกท่านจากใจนะครับเนาะที่ร่วมอวยพรในวันขึ้นบ้านใหม่นะพี่น้องนะครับผมครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับท่านผู้ชมให้โชคดีพี่น้องให้ได้โชคในวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะเอากลับไปฟังน้ำกันนะครับเนาะว่าคู่บาเพิ่นจะเน้นจะย้ำให้ชุดใดนะครับเนาะย้ำว่าชุดเต็มของคู่บานี่เข้ามาแล้วสองงวดเด้อพี่น้องเด้อ ชุดเต็มนี่อย่าตัดเนาะครับผมชุดเต็มของคู่บานี่ถือว่าเข้าตรงๆสองงวดพี่น้อง มาหอดมาถึงแล้วครับ เข้าไปกราบนมัสการคู่บาน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับโค้งสุดท้าย ให้คู่บาย้ำให้คู่บาเน้นให้ครับผม กราบนมัสการครับคู่บา นะครับ
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
<laughs> โค้งสุดท้ายน้องพี่น้องนะครับไม่คู่บา ย้ำให้คู่บา <coughs> เน้นให้ครับ กับชุดที่คู่บาให้ต่องวด นะครับเนาะงวดที่แล้วกะหนึ่งเก้าตรงๆนะพี่น้องเด้อครับใบเก้ากะให้เบิ่งตั้งแต่คลิป ต่องวดแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวให้คู่บา อ่า เขียนให้โค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับเนาะ คู่บาเขียนให้โค้งสุดท้าย นะครับผม
อืมสิบ่ตัวเก่านี่บ่
<laughs> ให้คู่บาเน้นให้ห้ามีสามโตห้าสูตร ครับ นี่จะเป็นชุดชุดต่องวดนะครับคู่บาท่านผู้ชม ชุดต่องวดจะเน้นอยู่สองคู่พี่น้อง ครับเจ็ดสี่เก้าสามตั้งแต่ต่องวดได้พี่น้องเด้อ ครับผม เจ็ดสี่เจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดเจ็ดโอ้ ครับ
ยันเบิ้ลเด้องวด
ย่านเบิ่นบ่ครับครูบา
แม่
อืม
กับอีกตัวหนึ่งยันมันมาน้ำกัน
อ่าครับครูบา
คันมันมาน้ำกันมันก็สิมาตัวนี้
เก้าเจ็ดนะครับผม อืม
เลขงวดนี้
ถ้าเบิ้ลนี่คือเจ็ดเจ็ดเลยป่ะครับครูบา
แม่น
วิ่งเจ็ดโอ้ ท่านผู้ชม ครับเขียนวิ่งให้นะครับครูบา ไอ เอฟ ซี ผู้เพิ่นมักเหล็กเด่น โอ้
น่าสิเป็นบนนะ
น่าสิเป็นบนบ่ครับครูบา
แม่น
เจ็ดสี่เจ็ดนะครับเนาะเจ็ดสี่เจ็ดครูบาก็ตัดให้แค่สี่เจ็ดกับเจ็ดเจ็ดเท่านั้นพี่น้อง หางเดียว อันนี้ คือในชุดเหล็กอ่าเหล็กติดมันบ่ครับครูบาเก้าเจ็ดเนี่ย
แม่น
ที่ครูบาว่าคิดว่าจะมานำกัน
ผลหน้าคันว่ายันมันมาน้ำกัดนะนะ
ครับ
เลยครับมาน้ำกันก็สิเป็นเก้าเจ็ด
อืม จะเป็นเก้าเจ็ด
แต่ว่า
ครับผม
คันบ่มากกับตัดทิมก็ได้เด้อเก้าเจ็ดนี่
ครับเน้นไปที่นี่ชุดนี้หรือเปล่าครูบา
แม่น ตรงนี้แล้ว
ครับ อืม
ว่าลองไล่เฮ็ดเบิ่งเนี่ยมันนั่น ของครูบามันมันเจ็ดมันมาทางหลักสิบหลักหน่วยนะ
ครับ
แต่ว่าบาดนี้อันสูตรที่เฮ็ดมันยิ่งตะบนบาด
อืม เน้นตัวใดครูบาวงตัวใดเน้นสี่เจ็ดนี้เลยป่ะครับผม
แม่น
เอาแล้วพี่น้องเนาะเห็นชัดบ่ท่านผู้ชม
มันก็ เข้า
ครูบาเน้นๆให้อันนี้ชุดเต็มนะพี่น้องเนาะ ให้ได้เห็นชุดเต็มไปนํเด้อพี่น้องเด้อครับ ครับครูบาก็ยังเน้นชุดเก่าเนาะพี่น้องเนาะวงให้สี่เจ็ด อันนี้เป็นชุดต่องวดนะพี่น้องครับครูบาวงให้สองคูเจ็ดสี่ กับเก้าสามนะครับท่านผู้ชมเป็นชุดบนล่าง นะครับ เอฟ ซี เพื่อว่าจะถามมาเลขติดครูบางวดนี้เจ็ดแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อเลขติดครูบานะครับเนาะ ครับ สูตรหนึ่งครูบากับตรงกับเจ็ดแปดเก้าชนกันครูบาจับใส่สูตรสอง สาม สี่ ห้าพี่น้องจับตามสูตรนี้พี่น้องชุดต่องวด นะครับให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำชุดเต็มครูบาเนาะครับเนาะเข่าสองงวดติดตั้งแต่ศูนย์หกกับเจ็ดหนึ่งตรงๆเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาหนึ่งเก้าตรงๆนะครับชุดต่องวดชุดเต็ม งวดนี้ครูบาว่าแต่บ่าวเฒ่าคิดว่าก็จะ อยู่ในชุดนี้แหละพี่น้อง ชุดเต็มของครูบาเนี่ยแหละครับ ผมมาอยู่ในชุดนี้ในครูบาผมมั่นใจ
มันก็บ่แน่มันก็บ่แน่คือกัน
มาแท้ ครับ
แต่ว่าถ้า ถ้าสุดนี้คันบ่เห็นอยู่ในร่างนั้น คือสุดบนแน่นอน
ครับผม
ถ้ามันบ่ติดล่างอ่ะนะเจ็ดแปดเก้าเนี่ยครับบ่ติดล่างนี่
อืม
โอ้บนแน่นอนเพราะ
โพบนเลย
แม่น
ครับผมก็คิดว่าครูบาติดครับผม ติดแน่นอนแหละติดบนล่างนี่เจ็ดแปดเก้านี่พี่น้อง ครับ
เพราะว่าเฮ็ดมาเบิ่งแล้วมันนั่นส่วนมากมันสิขึ้นบนหลาย
ครับ อืม
ก็เลยว่าถ้าภา ในความภาวนาครูบาอย่าให้มันออกล่างอะนะ
ครับ
มักบนแม่นบ่ค่ะ
แม่นเพราะว่าคัน
ครับ
ท่านบ่มีในบนปุ๊บนี่ครูบาฟันธงได้เลยนะ
อืมเอ้า
อืม
คันคันบ่มีล่าง สมมติว่า สมมติเจ็ดแปดเก้าบ่ติดอยู่ในล่างนี่ครูบาฟันธงได้เลยว่า
ต้องมาแน่นอนแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เออคือรอรับตังค์เลยเลขบน
อืม
ค่ะอืม
อืม โค้งสุดท้ายคือตัดเหลือชุดนี้ชุดเดียวคู่บาคือเหลือเจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่ครับจังไหนสูตรจังไหนคือหรือเป็นโตคู่บาคิดว่าเจ็ดกับสี่นี่มาแรงหรือเป็นโตมักจังไหนครับผม
เจ็ดมันเก้านี่ครูบาเห็นมันนั่น มันมาตัวหลังนี่เลขติดนี่มันมาสี่สี่งวดแล้ว
ครับ
มันบ่โดดหนีครูบาก็เลยบ่มักเก้า
ครับ
แปดนี่มันก็บ่ค่อยมาหลักกลาง <coughs> เบิ่งแล้วมันก็ ถ้าแม่นได้มันก็สิเป็นสี่แปด
ครับ
อืม
แต่ว่าครูบาบ่มัก
อาจับคือจะเป็นสี่แปดนี่มาครับผม
แม่นมันจะเป็นเลขกลับทันทีนี่
อืม จะเป็นเลขกลับ
อ่า
ครับ
มันสิบ่มาบ่สิบ่มาหลักสิบบน
ครับ
ก็มาได้ก็คืออยู่ได้หลักหน่วย
อืม อยู่ในหลักหน่วย
อ่า
อืม
แต่ว่ามั่นใจว่าเจ็ดพี่เรามันหลายกว่า
มั่นใจที่เจ็ด
แม่น
ครับ วิ่งเจ็ดเลยนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง อืม
แต่ว่าจะให้มันว่าออกมาล่างแค่นั้นแหละ
ครับ
มันออกมาบนมันสิได้ไข่แน่
เป๊ะเล่นบ่ค่ะครูบา
อ่าถ้าออกมาบนนี่มัน สองตัวนี่ก็ บ่บ่พลาดแล้วนี่
ครับ
สามคู่นี่
อืม
เพราะว่ามันเก้าในถ้ามันลอยมาอีกมันก็บ่เหลืออยู่แล้วนะ
ครับ จังในหลักลอยขึ้นมาเจ็ดครับคู่บ่าคือเป็นเจ็ดสี่เจ็ดครับ
อันนี้เลขฝันได้
เลขฟันมาครับผม
แม่น
โอ้ ฝันเจครับ
ฝัน ฝันเพิ่นมาให้เพิ่นฝันมาให้เลขกันเจ็ดสี่เจ็ดเด้อว่าซั่น
อืม โอ
อู้สามตัวเลยเนาะค่ะ
้ ครับ
อ่าครูบาก็เลยว่า ลองจับให้เบิ่งซื่อดอกแต่ว่าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเอานะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
มันก็มาตรงกับเลขคำนวณพอดี
ครับ
ครูบาก็เลยว่า อันเอาสี่เจ็ดตามเพิ่นเว้าตามเพิ่นบอกนั่นแหละ
ครับ และเจ็ดเจ็ดนี่ก็เลยตัดจากเลขความฝันบ่ครูบาคิดว่ามีเบิ้ล
มันนั่นตัวนี้ครูบาไปเฮ็ดสูตรสูตรใหม่
ครับ
ลองลองไล่เฮ็ดสูตรบาดนี้ มันสูตรหนึ่งมันสิเข้าแต่หลักหน่วย
ครับ
อีกสูตรหนึ่งนี่มันสิเข้าแต่หลักสิบบาดนี้
อืม
มันพอได้เลขตัวเดียวกัน
ครับ
ครูบาก็เลยย่านมันเบิ้ลกันมาเจ็ดย่านมันเบิ้ลเจ็ด
ครับ
แต่ว่าการการไหว้ก็ดี
ครับผม
แต่ว่าขั้นบอกการไหว้ก็คือมีตัวเดียวเท่านี้แหละ
สี่เจ็ดนะครูบาเนาะ
แม่น
ครับต่ออย่าลืมเด้อ เอฟ ซี เด้อครับเดี๋ยว เอฟ ซี จะไปเห็นว่า ชุดเต็มของครูบานี่ครับผมมาตรงๆเด้อพี่น้องครับ ครับมาตรงๆล่างกับสองงวดพี่น้องมาบนงวดหนึ่งงวดบนศูนย์หกมาบนศูนย์หกตรงๆ ชุดนั้นครูบาให้ศูนย์หกกับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งก็มาล่างตรงๆงวดที่ผ่านมาหนึ่งเก้า นะครับเนาะ ครับ มาหนึ่งเก้าล่างตรงๆ ครับมาล่างเนาะครูบาเนาะ อืม
ส่วนมากจะเป็นตัวตรงเนาะค่ะ
ครับมาตรงๆท่านผู้ชม ครับนี่ครับ ในชุดเต็มของครูบาในพี่น้องเก้าคู่ติดไว้เลยครับบ่าวเฒ่าก็คิดว่าอยู่ในชุดนี่แหละพี่น้องก้าวผู้ใดมักหน่อยก็ตามที่ครูบาตัดให้นะครับเนาะก็เลขฝัน
ตัดให้
อ่านี่ครับ
แต่ว่า ซุมนี้มันนั่น คัดออกมาที่ว่า
ครับ
อาจสิเป็นไปได้นะ
ครับผม
แต่ว่าบ่มักที่ก็ตัดออกเสีย
ครับเก้าเจ็ดถ้าบ่มักเนาะครูบา
เก้าเจ็ด เออเจ็ดเจ็ดนี่ก็บ่มักแล้วก็ตัดออก
อ่า ฟันไปสี่เจ็ด
เนี่ยก็แม่น
ตัวเดียวเลยท่านผู้ชมครูบาว่า
ก็มีแต่สี่เจ็ดตัวเดียว
ครับ งวดนี้ถ้าติดศูนย์ครูบากันไว้สามศูนย์ตัวเดียวป่ะครับผมถ้าติดศูนย์ถ้าเป็นศูนย์มา
แม่น
ครับ
แต่ว่าครูบาไปไล่เบิ่งแล้วมัน ว่ามันบ่นั่น
ครับ
สามมันบ่น่าสิมา
สามมนาสิมานป่ะครับผม
อืมถ้าแม่นมาก็สิเป็นสองกับสี่เดี๋ยวนี้
อืมครับ
ก็เลยบ่ต้องเอาไปดอก
อ่าครับตัด
มันหลายตัว
ตัดไปเลยครู่บาวาครับท่านผู้ชมเอาในชุดนี้พี่น้องครับชุดเต็มครู่บาเก้าคู่นะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับชุดโค้งสุดท้ายเลขฝันครู่บาเจ็ดสี่เจ็ดพี่น้องครู่บาวงไห้ที่สี่เจ็ด เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อครู่บาว่าถ้ามาเบิ้ลนะครับกับกันเจ็ดเจ็ดพี่น้องวิ่งเจ็ดเด้อท่านผู้ชมเด้อครับครู่บาว่าอาจจะไปบนบ่ครับงวดนี้
นักไปทั้งบุญ
นับไปข้างบนครับเก้าเจ็ดครู่บากับกันไว้ให้พี่น้องถ้าบ่ชอบก็บ่เป็นหยังตัดไปครับผู้มักหน่อยโตสี่เจ็ดคู่เดียว นะครับท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณครู่บาท่านผู้ชมพี่น้องขอ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งทั้งช่องทุกท่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผมอายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ